สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาระบายสีกล่องโดนัทกันนะคะ วันนี้เราจะใช้สีอะไรมาดูกันเลยค่ะ นี่เราใช้สีน้ำเงินนะคะ อันนี้คนอื่นทำแต่เราถ่ายนะคะ เราชอบเปลี่ยนเอฟเฟกต์ นี่ใช้เป็นสีน้ำเงิน ถ้าภาพธรรมดาดีกว่า นี่เราก็ทาสีน้ำเงิน อันนี้เรารู้สึกว่ามันทามาครึ่งหนึ่งแล้ว เขาน่าจะทำครึ่งหนึ่งนะคะ นี่สีมันเริ่มจะหมดแล้ว ค่ะตอนนี้เราก็ใช้สีแล้วนะคะ เพราะว่าเราทาไม่ได้มันหมดก่อน เราก็เลยต้องไปเอาใหม่ อันนี้จะใช้กล่องเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะคะ น่าจะหมดเนอะ แต่ก็น่าจะมีสีอื่นบ้าง เราชอบสีน้ำเงินกับสีเหลือง ไอตอนนี้กล่องมันกำลังจะแบนนะคะ อันนี้ของเราเลอะเสียมากเลย เพราะก็มันนะ มือเราดูมือสิ อ๋อเละมากเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวระหว่างที่เรารอเรามาดูอันนี้กันก่อนแป๊บนึงขอแอบหน่อย อันนี้โอเคนะ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มใช้สีเหลืองกันแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะตอนนี้ ใช้สีเหลืองจะทาตรงไหนนะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มใช้ทาสีเหลือง เขาทาบนค่ะ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ โอเคยังสวยกว่าเราอีกเนาะ สวยมากเลยนะคะลายนี้ อาจจะเป็น ใส่อะไรเดีย คุกกี้ อะไรแบบเนี้ย ก็โอเค เดี๋ยว ด้านข้างตรงนี้จะใช้อะไรตรงนี้ ตอนนี้เขากำลังทำอยู่นะคะ เฮ้ย ตอนนี้เขาลงสีเหลืองแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ด้านข้างตรงนั้นเขาก็กำลังจะทำโดนัทกันอยู่นะคะ เดี๋ยวระหว่างที่เราขอสัมภาษณ์โดนัทก่อนได้ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์โดนัท ไม่ทราบว่า อันนี้ก็ทำยากเหมือนกันนะ แต่ก็ใช้ดินอันเนี้ย มันง่ายไง คือดินอันเนี้ย มันจะนุ่มเนาะ เราต้องใช้มีดนะ ต้องใช้สีอะไรบ้างก็ไปดูเลย นี่น้องเรากำลังทำ ก็เขามีวิธีทำของเขา ก็เหมือนที่เราทำนั่นแหละ โอเคค่ะ แต่เขาก็เก่งเลยเรื่องตัวนี้ อะไรป่ะ ก็โออยู่นะ แต่มันเป็นศิลปะ ค่ะ เมื่อเขาระบายสองฝั่งเสร็จ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามันจะสวยขนาดไหน จะเป็นภาพที่สวยงามมาก โอ้ สวยมากเลย มันจะเล่นหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันจะเป็น สีมาติดอยู่ด้วย เฮ้ย มันยังไม่ ด้านหลังด้วย มันยังด้านหลังด้วยเนาะ <laughs> นี่เขาใช้สีน้ำเงินนะคะ การที่เราใช้สีน้ำเงินลงเราต้องตากให้แห้งนะคะ เพื่อ โดนัทของเราเนี่ยที่เก็บไว้ใน มันจะได้ ไม่ติดสี เดี๋ยวเราจะมาให้ดูโดนัทกันก่อนเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะติดสีหมดแล้วว่ะ เฮ้ย สวยมากเลย อันนี้จะเป็นโดนัทสีดำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวโดนัทก่อนที่จะทำอันนี้เสร็จนะคะ ดูกันก่อนเลย โอเคค่ะ รีวิวโดนัทกันก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเทก่อนนะคะ อันนี้ของมันกำลังจะตกลงมาแล้วค่ะ ตกลงมา โอเค อันนี้เราจะป้วนเปี้ยนหน่อยนะคะ อันนี้นะคะ จะเละแล้วค่ะ เสียดายจังเลยอะ ไม่เป็นไร เรายังมีอันอื่นนะ เดี๋ยวเราต้องล้างมือก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูอันนี้กันก่อน ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ที่ตัวเองอยากทำ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ